Quest ที่เรารับมาน่ะ
โอ้
มันอยู่โซนอื่นแล้วล่ะ
โอ้
ทะเลทราย
ทะเลทราย
<laughs> มันอยู่โซนอุ้ยอะไรอ่ะเอ้ยโดนอะไรตี เอ๊ะ
โอ้ยโอ้ย
กระบองเพชร
ฮะ
อ๋อเนี่ยกระบองเพชร
กระบองเพชร
เดี๋ยวตกใจด้วยว่าโดนอะไรตีกระบองเพชร เรือสองครับเมื่อกี้ はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับบอกกันเข้าสู่เกม 7 Day to Die 7 วันแห้งนะครับ ก็ยังคงอยู่กับฮานามิตัวนาเดะเหมือนเดิม เย่
เย่
ดี
มาตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางไปยังที่ที่หนึ่งนะครับ เป็นที่ที่มีการบอก location มาตั้งแต่ part แรกกันแล้วนะครับ นั่นก็คือ Trader ว่าแต่ข้างหน้านี่มันอะไรเนี่ย
โอ้
อ๋อ ไม่นะ ปวดหัว
เอา
อ๋อ
โอ้โห
เรายังติดสถานะ conclusion จากเมื่อ part แรกอยู่เลยนะครับ คือมันต้องใช้เวลา 2 ชั่วโมงที่ว่ามันคือ 2 ชั่วโมงจริง ๆ นะ <laughs> โคตรนาน โอเค มาถึง trader แล้วนะครับ trader คืออะไรฮานามิ
อ๋อเขาเป็นผู้รอดชีวิตอีกคนหนึ่งที่จะให้ของเราถ้าเกิดทำ
อ๋อ อ๋อเนี่ย อ๋อ
quest ได้
อ๋อ คนเนี้ยเหรอ อ้าวแล้วตีเขาทำไมอ่ะ
หากเลยปน
<laughs> อันนี้แค่ซอมบี้นะครับ ของที่อยู่ข้างในนี้นะ ก็คือในบริเวณ trader เนี่ย มันเหมือนกับเป็นที่ที่เราสามารถรับ quest ซื้อ
What are you buying today?
ขายของได้ใช่ไหมนี่ แล้วก็สามารถคุยกับ NPC ได้นะครับ นี่แล้วก็มีอะไรนะ มีให้เราสามารถซื้อของได้ก็คือใครจำพวกเหรียญเงินอะไรพวกเงินได้ไหมเราก็สามารถมาซื้อของกับ
If you got the dupes, I'll make the cut.
NPC เหล่านี้ได้ แล้วก็จะ
Maybe next time I'll have what you need.
มีเรื่องของตัว quest ด้วยใช่ไหม Do you have any job มี job อะไรบ้าง อย่างเช่นเคลียร์ซอมบี้ในระยะทางตรงนี้ ซึ่งนี้ก็จะมีการบอกเรื่องของตัว tier ด้วยนะครับ คือเรื่องของงานระดับงานเนี่ย เราต้องเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมถึงจะเพิ่มขึ้นได้
ไปแล้ว
งั้นก็รับงานใกล้ๆก่อนก็แล้วกันนี่ครับ เป็นงานทางใต้ระยะทาง 170 เมตร
You know,
งั้นก็
I
ทำการ accept มา เลย
thanks, hon.
แล้วก็จากนี้ไปนะครับ ผมคิดว่าพวกเราก็คงจะเน้นทำเรื่องของ trader เป็นหลักแล้วกันเนอะเพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มอะไรนะ เรื่องของ quest ของรางวัลด้วย แล้วก็ถือโอกาสเนี่ยได้ไปบุกในบ้านที่มันมีของใหม่ๆอยู่ด้วย แล้วก็ตอนนี้นะครับเหมือนจะเข้าสู่ทวีปอื่นเลยเนอะดูดิ จากพื้นสีเขียวข้างบนนี้นะครับ
โอ้
เริ่มกลายเป็นพื้นสีดำแล้ว ว้าว ถ้ามากลางคืนเนี่ยน่าจะหลอนนะ
ไอ้ผู้รอดชีวิต
เพราะชีวิตตีมาเลย
นี่
แหมไม่ค่อยเลย <laughs> ตอนนี้มีการแจ้งเตือนว่าเข้าใกล้บ้านแล้วนะครับ บ้านหลังนี้ อ๋อ ใช่แต่ว่ามันจะมี trick อยู่อย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่คิดจะมาทำ quest นะ ก็คือก่อนจะทำ quest อะแนะนำว่าให้เคลียร์จุดที่เราจะมาทำการรับ quest ก่อน เพราะว่ามันจะมีเทคนิคอยู่ เดี๋ยวเราเคลียร์กันก่อนนะเอ้ยตู้เปิดได้ตู้เปิดได้จ๊ะเอ๋มีขวดเปล่านะครับ
โอ้
ขวดเปล่านี่คือเก็บมาเหมือนกันนะ คือตอนเนี้ยผมเจอเลยผมเก็บหมดอะ <laughs> อุ้ยกระสุน 7.62 ก็เก็บมาเก็บมาโอ้แต่พวกแกไปไหนเนี่ย อ๋อไปทางขึ้น
ขึ้นกระบน โอ้
มันเป็นทางเข้าบ้านที่ประหลาดมากเลยนะ
โอ้ทาง
เปลี่ยงยาง
อะไรเหรอ เปียงยาง
กายกรรมเปลี่ยงยาง
ไปไงอะไรเนี่ย <laughs> ชาเน่แล้วก็เปียงยาง <laughs> ทางเข้าบ้านไม่พิสดารไปไหนแล้วทาดาโอ้อะไรเนี่ยบลูเบอร์รี่พายมีใครกินไหม
โอ้
น่าจะ
ของอร่อย
เป็นบลูเบอร์รี่พายที่ค้างมานานนะครับนี่อันนี้สิ่งนี้นะครับมันมีการเพิ่มค่าอาหารเนี่ย45หัวใจ22แล้วก็ Max Stamina โบนัสด้วยนะก็คือจะเพิ่ม Max Stamina เข้าไปอีกนะครับวิเจอ pick lock เออใช่มิเมื่อกี้บอกว่าได้ pick lock ป่ะ
ใช่มี
อยู่ไหนเอ่ย
ตรงประตู
ตรงประตูตรงประตูอ่ะ thank you อ่ะได้ pick lock มาแล้วนะครับสายผม <laughs> โอ้โห
อืม
อ่ะเชิญเชิญเชิญดูเลย ของดีอยู่ของดีอยู่
โอ้
ไมโครเวฟมีก้อนเนื้อเน่าเก็บมา เอ๊ะเดี๋ยวนะ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
ทำไมมันร้อนอ่ะ ทำไมร้อนอ่ะ
อ๋อ
เสื้อใส่เสื้อหนาไปแบบ
ใส่เสื้อหนาเกินไปอ๋อคือตอนนี้นะครับตัวเกมเริ่มจะเข้าสู่การอะไรนะขั้นต่อไปก็คือมันจะเริ่มมีอากาศร้อนเข้ามาแล้ว
อืม
<laughs> ทีนี้นะครับเมื่อเราทำการเคลียร์บ้านไปถึงระดับหนึ่งเนี่ยให้เราทำการกดที่การรับ
อืม
quest ตรงนี้ครับกด E จากนั้นเนี่ยบ้านมันจะรี
โอ้
<laughs> หรือก็คือเราจะสามารถอะไรนะเก็บของได้ถึง2ครั้งในทีเดียวเลยนะครับก็คือเป็นการรับ
โอ้
quest มาใหม่อะไรเนอะ เราก็ลุยบ้านนี้อีกรอบหนึ่งเป็นไงแจ๋วไหม <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่เล่นตามนะครับก็เดี๋ยวเป็น trick ที่ยังไงทุกคนก็ต้องใช้กันอยู่แล้วเลยเนอะเนี่ยเราก็มานั่ง search ของใหม่ได้แล้วก็จะมีของรีกลับมาด้วยนะครับอ่ะกลับก้อยบ้านอีกรอบหนึ่ง อ่ะทุกคนสู้ๆอุ้ยอุ้ยซอมบี้ติดไหม เฮ้ยทุกคนซอมบี้แบบเปิดประตูได้
โอ้ มี อ่าตายเร็ว
ตายแล้ว
น่าจะตายแล้วมั้ง ข้างหน้ามีอะไรไหมครับ search night อ้าวมีคนใช้อยู่
โอ้รองเท้า
เอ้ยหลังประตูอะไรเหรอ
เฮ้ย เจอแล้ว
เจออะไร
เป็นเป็นตาสำหรับนักครับ
อืม
อ๋อแว่นตาเสริมนะครับเออใช่ลืมบอกไปว่าในเรื่องของชุดที่เราใส่เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของตัวโบนัส skill อะไรต่างๆนานาอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเลือกสายที่ตรงกับตัวเองนะครับอ่ะข้างหน้าเป็นไงบ้าง
นี่
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
เป็นเด็กเนิร์ดเป็นเด็กเนิร์ดแล้วนี่
นี่แน่ โอ้ทุกคนเราได้นี่มา
โอ้ เนิร์ด
เศษกระจกแตก
อืม
โอ้
อย่ากินนะมันกินได้
อยากกินนะ <laughs> บอกทุกคนรู้ไว้ก่อนนะครับว่าไอเศษกระจกเนี่ยเราสามารถกดกินได้นะแล้วกินที่ว่านี่คืออะไรเหรอครับฆ่าตัวตาย
<laughs> สุดใส
ไป
อ๋อ
โอเคทำการเคลียร์บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีการผ่าน quest แล้วนะครับก็คือให้เราเนี่ยกลับไปที่ trader แล้วก็ทำการส่ง quest มาส่ง quest แล้วครับไหน
Meds, drug, don't spend it all in one place.
ดูซิ นี่ครับเมื่อ ทำการส่ง quest เนี่ยก็จะมีการบอ
But if you do,
กว่าได้รับ
make sure it's here.
XP มา 3,000 แล้วก็มีตัว Duke Casino Token เนี่ยให้
You're looking kind of rough.
อีก 800 ด้วยนะแล้วก็สามารถเลือกของได้อย่าง หนึ่งก็จะมี
You didn't get bit, did you?
กระสุน 200 นัดเหรอแล้วก็มี Better Up Volume 1 มีใครใช้ไหมอ่ะเป็นสาย อะไรนะไม้เบสบอลป่ะ
จำไม่ออก
นานาเอ๋ไอ้นาเอ๋
ลองฉันก็ได้
โอเคนั่นก็เอาในเรื่องของตัวหนังสือมาให้เพื่อนเรียนกันละกันนะครับโอเคดีมากจากนั้นก็ไหนอยู่ไหน
อยู่ใน
อยู่นี่ไปเลยอันนี้ก็มีอะไรก็แบ่งกันไปนะครับเดี๋ยวผมขอดู
โอ้
quest ต่อหน่อยสิ quest อันต่อไปใกล้สุดเนี่ยก็คือ300เมตรก็คืออยู่ข้างล่างเหมือนเดิมเลยไปต่อไหมไหนๆก็มาละ
You looking to earn some dukes?
ต่อเลยต่อเลย
<laughs> ต่อเลยไป
Fantastic. Hope to see
นี่ครับ เนื่องจากว่า quest อันนี้นะครับมันเป็น quest ที่ไม่ได้ไปลุยบ้านเหมือนเมื่อกี้นี่นะ แต่เนี่ยเป็น quest ที่ให้เรามาขุดหาสมบัตินะครับนี่ครับ มันก็จะมีวงบอกด้วยว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่มันมีกล่องสมบัติอยู่นะ แล้วเราก็ต้องหามันให้เจอโดยการ ขุด
<chuckles> ขุด <chuckles>
แล้วประเด็นคือมันอยู่ในช่วงวงนี้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้บอกนะว่าเอ้ยมันอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้คงต้องใช้เวลาขุดกันสักพักเลย
ไหนวะ
<laughs> อย่าถามดิ <laughs>
<chuckles>
คนรับ quest ยังไม่รู้เลย
อืม มันอยู่ตรงไหน <chuckles>
คือคนรับ quest อาจจะเห็นวงนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะไม่เห็นวงนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงต้อง ใช้ดวงกันในการหานิดนึงแล้วก็อย่างหนึ่งคือ อย่าขุดดิ่งลงไปนะ ไม่งั้นจะขึ้นไม่ได้
<chuckles>
<laughs> แล้วก็ระหว่างที่คนขุดอยู่เนี่ยก็ควรจะมีคนเฝ้าข้างบนด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าไอ้พวกซอมบี้เนี่ยมันจะมีการ spawn มาตอนไหนอะไรยังไง เอ๊ะเฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยนี่ไง
โอ้โห ขุดแทบตาย
<chuckles> <chuckles>
โอ้โหนั้นงั้นเรารับของที่เป็นของ quest ไปก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องที่จะให้เรารับในเรื่องของ quest เจออะไรเฮ้ยรีบขึ้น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 เอ๊ะ
เออ
ขึ้นไงอ่ะ เอา
เอ้ย
อืม
อ๋อเวฟเด็กเวฟดิเติ้ลเด็ก
อ๋อไปเบาๆนะโอเค
อืม ไม่เบา
กลับมาส่ง quest ไหนดูของรางวัลหน่อยสิมีวิตามิน2อันกับมีสมุดที่เป็นบาร์บอริงอะ Drop a bomb ฮะ
อืม
power attack have a high chance of knockout เอ้ย knocking down ฮะ
อ๋อ งั้นขอ
โอเค งั้นเอาอันนี้ให้นะ โอเค ได้ XP มาอีก 2,500 แล้วก็ดู quest หน่อยสิ quest คราวนี้นะครับ หลักกิโลล้วนๆ <laughs> หลักกิโลล้วนๆเลย เอาอันไหนดีอะ มาเปิด Stone Axe เวล4 <laughs> กูขอแล้วกัน
<chuckles> ตัวแดก <chuckles> เยี่ยม <chuckles>
เวล4อะมิก็ต้องเอามาใช้หน่อยจริงมา <laughs> มาตอนนี้นะครับ
<chuckles>
เดี๋ยวเราจะมาสำรวจที่นี่รอบๆกันสักหน่อยก็แล้วกันไหนๆก็มาแล้วอะแต่ว่าอาจจะร้อนๆกันนิดนึงนะแถวนี้ <laughs> แต่ว่าถ้าเราอยู่ในร่มมันก็จะหายร้อนใช่ไหมเพราะเมื่อกี้แล้วก็เวลาเข้าตึกอะไรอย่างเงี้ยไอตรงค่า
อืมครับ
status นี้ก็หายไปวู้ ว้าว นี่
โอ้
มันตึกอะไรเนี่ย
อืม ไม่คุ้นเคยเลย
นี่มันตึกอะไรตอนนี้ในเรื่องของค่าความร้อนก็หายไปแล้วนะครับอ๋อเหมือนเป็นหอคอยสำนักงานอะไรหรือเปล่าดูสิมีโต๊ะทำงานด้วยอ้าว มีคนกินโต๊ะเข้าไปแล้วครับเอ้ยกินเก้าอี้เข้าไป
งำ <chuckles>
เอาไปย่อยเป็นหนัง
งับไปเลยทีเดียวไขตู้เซฟ3 2อ้าวหลุด
อา <chuckles>
3 2 1ทาดาไหนดูสิ โอ้โห มีแต่อาวุธอ่ะ
นะ อาวุธ <chuckles>
เชิญดูเชิญดู เอ๊ะทำไมมันมีเศษเนื้อตกมาจากเพดาน ไอ้คนข้างบนนี่ก็ลุยหนักหนาเลยทีเดียว อ่ะสนใจไหมของ
อืม ขอหอบเวลซี
นี่ก็เราเก็บที่เหลือมาก็แล้วกันเดี๋ยวเอามาย่อยเล่นนะครับคือเราก็สามารถเอาอาวุธอะไรที่แบบเราไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยเอาเช่นค้อนอย่างเช่น stone เนี่ยเราก็สามารถทำการ scrap ได้ก็คือสามารถย่อยมาเป็นหินได้นะครับแต่ว่าอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
โอ้
มีอะไรไหม อ๋อ
มีของมีของ
ชั้นสุดท้ายนี่หว่าอ้าวทำไมเข้าไม่ได้เอาเข้าไปได้ เปิดกล่องหน่อยสิ โอ้อะไรเนี่ยของเวล5มันเป็น scrap เล็กอะ
อืม
แล้วก็มีเข็มฉีดยา
อ๋อกรอบ
มีสเตียรอยด์อะ อ๋อกระเป๋าตกอ่ะ
อ่ะ
ทำไมกระเป๋าตกได้อะ
อ่า <chuckles>
อ่ะเปิดกล่องไหนดูซิอ๋อมี repair kit ขอเลยละกันแล้วก็มี mod อะไรอะ mod ของปืนลูกโม่อะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวฝากเก็บของที่เหลือด้วยเดี๋ยวเราลงไปเก็บไอ้ของที่หล่นไปก่อน <laughs>
มาให้แล้วนะ
โอ้ตกใจดีนะตกไม่เจ็บ
อ่า <chuckles>
โอเคแอมไปเป็นแอลกอฮอล์กับตูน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 กลางกลาง
เฮ้ยสมิธาน
สมิทหารทหารเหรอ เอ๊ะเอายังไม่ตายถึกเหรอ ตายยังตายแล้วเนอะ
มาแล้ว
แล้วกระเป๋าไปนี้ล่ะอ๋อมีขวดสีใครเอาไหม งอยิงโดนซะด้วยแต่ไม่ตาย
อ๋อ
<chuckles>
<laughs> ยิงอีกทีนึงมินั่นแหละดีมากวิธีสังเกตว่ายิงซอมบี้ตายหรือเปล่านะครับก็คือดูว่า XP เด้งหรือไม่ ถ้า XP เด้งก็คือตายแล้วนะครับประมาณนั้น
<chuckles>
<laughs> ตอนนี้เราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปยังจุดที่เป็น quest แต่ว่าตรงเนี้ย มันเป็นอีกโซนหนึ่งนี่นาดูดิ
โอ้
พื้นเปลี่ยนแล้วนะครับเข้าสู่โซนแห่งความร้อนโอ้โห
ใจเย็นครับ
พวกเรา quest ที่เรารับมาน่ะมันอยู่โซนอื่นแล้วล่ะ
โอ้
โอ้
ทะเลทราย
ทะเลทราย
<laughs> มันอยู่โซนอุ๊ยอะไรอ่ะเอ้ยโดนอะไรตีเอ๊ะ
โอ้ยโอ้ย
กระบองเพชร
ฮะ
อ๋อเนี่ยกระบองเพชร
กระบองเพชร
เดี๋ยวตกใจด้วยโดนอะไรตีกระบองเพชร เรือสองครับเมื่อกี้ <laughs> ตอนนี้นะครับเราอยู่ในโซนที่เป็นทะเลทรายนะครับก็ใครจะไปคิดแล้วว่าไอ้ที่ให้มาเนี่ยมันคือโบสถ์ใช่ไหมนี่ไงให้มาบุกโบสถ์อ่ะ
โอ้
โอ้โห อันนี้บอกเลยว่าพวกเรามาได้ข้ามขั้นมาพวกเขาก็ตีซอมบี้อยู่
<chuckles>
เดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อนนะครับนี่เห็นไหมครับว่าเราเดินผ่านทั้งโซนเขียวโซนดำแล้วก็มายังโซนสีเหลืองที่เป็นทะเลทรายนะครับคืออันนี้ยังโชคดีที่ว่ามันเป็นเวลากลางคืนนะเป็นเวลากลางคืนอ่ะที่นี่มันไม่ได้ร้อนมากก็น่าจะลุยได้
โลงศพว่างเปล่า
โลงศพงั้นเหรอ นี่เขาวางโลงศพเพื่อทำพิธีหรือเปล่าเนี่ย
<chuckles> โอ้
เขาให้ทำพิธีจากนั้นก็จะใส่เชื้อไวรัสเข้าไปไม่ใช่
มีใครให้ไหม อืมโอ้ยมืดจังเลย
มืดมากข้างล่าง
ช่วยฉายไฟให้ โอ้โอ้โอ้
ไอ
ชกต่อชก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 อันนี้แล้วอันนี้คือมวยนะครับ
เอ้ย
เออข้างหลัง
อ้าวอุ้ยพี่เบิ้ม
อือ อือ
โอ้ยส่องสว่างได้ ดีแด ตายยังพี่ ยังไม่เหลือตัวเหลือตัวมาจากไหนอ่ะมาจากโรงศพเหรอ
อืมอย่าพาที่มัน
มาจากไอ้หลังผ้าม่าน
หลังผ้าม่านเดี๋ยวขอตีกล่องหน่อย แปะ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 
อืม
อันนี้เราไม่สนแล้วนะครับว่าเราจะเจอศพอะไรก็ตามแล้วก็รื้อไม่หมด <laughs> อุ๊ยอาหารขอบคุณครับ
ใน
ไหนขอ
ในโลงศพมีกระสุนลูกซองหมายความว่าไง
หมายความว่าคนคนนั้น
อ๋อกระสุน
เขาอาจจะเป็นอะไรนะเขาอาจจะเป็นไอ้นี่มาก่อน <laughs> เป็นทหารมาก่อน
อ๋อกระสุนน้ำมนต์
สนามมนต์
<laughs> กระสุนน้ำมนต์เหรอ โอ้มีกระสุนแล้วก็มีกล่องด้วยว้าว อ๋อมีใครเอาปืนไหมเชิญเลย
อืมปืนอะไร
ปืนโง่ๆ
อ๋อปืนที่เอง
ย่อย
<laughs> ปืนโง่ๆไงล่ะ
ย่อยไปเลย
<laughs> ถามแปลกๆปืนอะไรปืนก็โง่ไง
ไป เวล4เลยนะใช้เหมือนกัน
อืมตัวสี
ของดีเลยเนาะเดี๋ยวขอตีกล่องกันตีกล่องตีกล่องตีกล่องไหนดูสิ ว้าว Stone Axe เวล5ขอเลย <laughs> นี่มีโชว์เวล4ด้วยนะ <laughs> ดูสิครับพวกเรามากันไกลมากเห็นป่ะได้ของที่เลเวลเริ่มจะสูงขึ้นไปแล้วแล้วก็ความจริงถ้าหากว่าเลเวลของพวกเราอะเริ่มเยอะในเรื่องของมันก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะครับตอนเนี้ยพวกเราเลเวล7กันทั้ง4คนเลยนะ ว่าไงข้างในเป็นไงบ้าง
มีแต่ทองแดง
ไม่ใช่มีแกเข้าไปแล้วเขาถึงเข้าไม่ได้
มันไม่มีอะไรเลยหมด
ไม่เป็นไรเลยเหรอไหนดูซิ ตูนเอามาไหน
ไม่มีอะไรเลยเอาไปหมดแล้วนะ
โถเอ้ยเอาหมดแล้วดีกว่า
โอ้โหข้างนอกมีพยาบาลต้อนรับเลย
ไหนว้าวพยาบาล
โอ้
อ๋อเขาบอกว่าเอามาตรวจเชื้อโควิดหน่อยครับไม่ทราบคุณมีเชื้อโควิดไหม <laughs> โอ้ย เริ่มเลยนะ
โอเค
โอเค
โอเคกดแล้วเชิญนี่ครับ reset ละ
ลุย
ลุยชาร์จอะไรนะซอมบี้มาแล้วเนี่ย เอ๊ะตบจากไหนอ่ะอ๋อตบจากดาดฟ้าเหรอเออตบจากไอ้โครงคานข้างบน <laughs> Search กล่องหน่อยซิมีเชิงตะเกียงอันนึงนะครับเราก็เหมือนเดิมแหละ
กล่องเควส
ใช่ <laughs> หากล่อง quest อยู่ <laughs> ตอนนี้ก็เจอของที่เป็นกล่อง quest แล้วนะครับคือมันจะอยู่ในกระเป๋าแบบนี้แหละก็คือให้เราตามหานะครับคือเป็น quest ที่ให้เราหาของแล้วก็เอาไปส่งกับตัว NPC ที่ trader อีกรอบหนึ่งแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมคือตอนเนี้ย item กล่องเนี่ยเราจะไม่สามารถทำการย้ายออกจากตัวได้เป็นไงล่ะเป็น item คากระเป๋า <laughs> แปลว่าต้องหาทางกลับไปบ้านนะครับไม่จะเช้าแล้วอะกลับก่อนที่มันจะร้อนหรือว่าไง
โอ้ สักหน่อย
สักหน่อย <laughs> เชิญสักหน่อย
สักหน่อย ไม่โดนเลย
ทำไงได้ <chuckles>
ตูนโดน
ปืนกระจอก
ตูน
<chuckles>
โอ้ตู้เซฟระหว่างที่ทุกคนลุยนะครับผมก็ pick lock ก่อน <laughs> ดูดิว่าจะ
เหมือนเดิม
pick lock ได้ไหมฝากเคลียร์ฝากคุ้มกันด้วยอีก8วินาที5 4 pick lock พังตอนนี้เหลือ
อืม
pick lock อีก2อันนะครับดูดิไหวไหม4 3 2 1ปึ้งโอเคเปิดได้ ว้าว ว้าวนี่คือเริ่มร้อนนะ
โอ้นี่ของดีแย่งกันเอาเองนะ
มันคืออะไร
อืม
อะไรอ่ะ
มันคืออะไร Little Duster
ของดี
มันคือเสื้อกันร้อนใช่ไหม
และ
ใช่กันทั้งร้อนกันทั้งหนาวเลย
อืม
โอ้กันทั้งร้อนทั้งหนาวด้วยทำการสวมใส่ <laughs> แต่ตอนนี้เราเริ่มร้อนอ่ะโอ้โหถือที่นี่ต่อให้อยู่ในร่มก็ร้อนเหรอ ในที่สุดเราก็เดินทางกลับมาถึง trader หลังจาก
If you're feeling under the weather,
ที่เดินไปไกลไปกิน แล้ว <laughs> โอ้ได้อะไรเนี่
I've got just what. Now that you have some money to spend,
ย
we're running a 10% off sale for the rest of the day.
อืม
รับหนังสือมาแล้วกันขี้เกียจรับกระสุน <laughs> มี quest อยู่ใกล้ๆไหมพี่SW 400กับมีทางเหนือ500เหรอ แล้วก็มีตรงนี้อีก300เมตรเอา300แล้วกันใกล้ๆเอ้ยเดี๋ยว
I think I've got a job or two.
เอ้ยนี่มัน ไม่เอา อั
Money doesn't grow on trees.
นนี้มันขุด อัน นี้มันขุดไม่เอา
You really should take some.
<laughs> ต้องดู quest ได้ว่าเป็น quest ที่เราไปขุดหรือให้เราไปรื้อค้นนะครับก็ไปหาของยังจะดีสักกว่าเลยอ่ะขึ้นเหนือ ไป 500 เมตร
I trust the job. This is dangerous work,
ว่าแต่ใครมี quest ที่อยู่ใกล้ๆไหมเนี่ย จะได้ไปกันด้วย
but I believe you can.
quest จุดต่อไปเหมือนเป็นโรงนาเลยเนอะ สวัสดีครับอุ๊ย
อืม
อุ๊ย คุณหมู
อะไรอ่ะ
คุณหมู
หมู
หมู
หมูเชื้อโควิดอ่ะอ้าว
หมู นี่
อ้าว
ยิงกันอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs>
นี่ครับมันจะมีต้นข้าวโพดด้วยนะเราก็สามารถตีเพื่อที่จะรับเรื่องของข้าวโพดมาได้งอข้าวโพดเอาทหารได้ปะ
ได้
ได้ได้ได้
ได้
ได้ใช่ไหมโอเคงั้นก่อนที่เราจะเริ่มอะไรนะเริ่ม quest เราก็โดบ้านก่อน <laughs> เอ้ยตรงนี้เขาได้ไหมเนี่ย
ลุย
How to เข้านะครับเย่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 ว้าวสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับเข้าได้ไหมเข้าไปได้ด้วย <laughs> เอ๊ะเสียงอะไรอะ
อืม เฮ้ยเจ้าของบ้านตื่น
เจ้าของบ้าน
<laughs>
<laughs> เจ้าของบ้านหรือเจ้าของที่
เจ้าของฟาร์ม
เจ้าของฟาร์มมาแล้วอ่ะพวกแกไม่ตีอ่ะ
อยู่ไหนไง
อยู่ข้างล่าง
ข้างล่าง
โถ่เอ้ยเมื่อกี้นี้ไม่เห็นกันได้ไง
โนอยู่ข้างบนวิ่งหาอยู่
เราก็เห็นว่าอยู่ข้างหน้าในจอเราเลย ก็เกิดมาเฉยเลย มาหลังจากที่เราก็เคลียร์โรงนาไปรอบนึงแล้วนะครับรออะไรอยู่เราก็ทำการเปิด quest ได้
โอ้
อ๋อ
เปิดแล้วนะ เนี่ยเปิดแล้ว
ข้าวโพด respawn
ข้าวโพด
มันต้องมีหมูสิ
ข้าวโพด respawn เอ้ยต้องมีหมูสิเพราะว่าเราก็เจอหมูเมื่อกี้ดีใช่ไหม อยู่ได้เอ่ย
วันนี้น้องหมูนี่ไง
นี่ไงหวัดดีจ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ยเราเปิดรังได้มีไหมเจ๊เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋ไม่มีอะไรออกมาเลย นึกว่าจะมีเรามา
ลง
ลงโจงแล้วก็บวกกันต่อนะครับก็คือตอนนี้ซอมบี้โอ้โห
<chuckles>
เฮ้ยซอมบี้ตรงไล่ข้างนอก คานมาอยู่เห็นป่ะ
อ้าว ยิงทะลุไม่ได้
อ้าวเมื่อกี้เหมือนนาเลยิงนะ
<chuckles> แย่ง <chuckles>
ไอ้พวกนี้มันแย่งคิวกันเฉย
<chuckles>
แล้วก็ทำการ search ของในบ้านนี้อีกรอบนึงนะครับเพราะว่าเป้าหมายของผมเนี่ยคือต้องมาหาอะไรนะกระเป๋าที่เอาไปใช้ในการส่ง trader ส่ง quest เหมือนเดิมนะครับ
โล่งสบายทางสะดวก
นั่นไงเจอกระเป๋าแล้ว <laughs> กระเป๋ามันจะมาซ่อนๆอยู่แบบนี้นะครับแต่ยังดีที่ว่าตัวเกมมันก็มีการบอกตำแหน่งทิศทางอยู่เหมือนกันนะโอเคแล้วก็เก็บกล่องมาจากนั้นเราก็กลับไปส่ง quest ได้นะครับอาจจะฮึบตก ว้าวของสุดทางกระสุนกล่องขนาดใหญ่อุ้ยปืนลูกซองเวล5
อืม
แต่ลูกซองประดิษฐ์นะ
ลูก
<laughs> ลูกซองประดิษฐ์นะ
อ๋อ
<laughs> อุ้ยอ๋อ ได้ อะไรเนี่ยเหมือนกับเป็นกรอบบริเวณส่วนแขนที่เป็นเลเวล6เลยนะครับ
โอ้
<laughs> นี่เนี่ยทำการใส่ซะเลยดีกว่าเดิมเยี่ยม ตอนนี้เฮ้ยเหลือกล่องนี่นะ แปะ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 
อืม
ช่วยกันคนละไม้คนละมือโอเคทำการเปิดมี scrap กับมีแซนด์วิชเก่าๆอันนึง <laughs> โอเคทำการเคลียร์ที่นี่เรียบร้อยจากนั้นเราก็ไปส่ง quest กันดีกว่า
อืม
Yep, well, that didn't take long.
มาส่ง quest หน่อยครับ ว้าวอะไรเนี่ย
Nice work.
มี mod ปืนกับมี molotov
งั้นเอามอดมาแล้วกัน <chuckles>
เอา mod ปืนมากันละกันนะครับได้ XP 2,500 แล้วก็ได้เหรียญมาอีก330เหรียญโอเคทำการส่งไป มี quest ใหม่ไหมครับ
อืม <chuckles>
<laughs> เห็นแล้วแบบ มันมีแต่อะไรนะมันมีแต่ให้เราไปขุดอ่ะให้ขุดในทางทิศใต้แล้วก็มีทางทิศเหนือที่แบบเป็นหลักกิโลเลย
<chuckles>
งั้นก็รับมาก่อนก็แล้วกันอัน นี้แล้วกันโอเค
I would, son.
แล้วก็สำหรับ
I knew you wouldn't let me down.
ใน part นี้ก็เดี๋ยวขอไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับก็ถือว่าได้มาเจอกับ trader มีการรับ quest ซื้อของขายของกันแล้วแล้วก็ใน part หน้าเราก็จะทำอะไรต่ออ่ะ สำรวจต่อหรือว่าจะไป
สำหรับ
หรือแบบจะเจอไป quest แบบไกลๆที่พวกแกรับกันมาหรือเปล่า
เนี่ยน่าสนใจน่าสนใจ
อืมน่าสนใจ <chuckles>
น่าสนใจโอเคแล้วก็เราไปเจอกันต่อไปใน part หน้ากันแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเนบ๊ายบาย
เย้
<chuckles>